สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม nostale ก็ห่างหายไปนานนะครับ คือโดนถามมาบ่อยมากว่าพี่ยังเล่นอยู่ไหม พี่ยังเล่นอยู่ไหมนะครับ วันนี้ก็เราเล่นอยู่ตลอดนะครับ ก็เลยวันนี้จะอัพของนิดหน่อยนะครับ ก็เลยมาอัดคลิปสนุกสนุกสั้นๆให้นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ก็จะเป็นการทำอาวุธ c แปดสิบแปด นะครับ หรือว่าแชมเปี้ยนเลเวลแปดสิบแปด นั่นเองนะครับ ก็เป็นของที่ ดีที่สุดใน patch ปัจจุบันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับ วิธีดูวัตถุดิบ craft นะครับ มาที่ แอค เก้า ได้เลย แล้วก็มาหาเอ่อ Equipment Crafter ได้เลยนะครับ น้องกบซ้ายมือของเมืองนะครับ วันนี้ผมจะ craft เป็นหน้าไม้ แปดสิบแปด เขาก็จะบอกวัตถุดิบต่างๆนะครับ นี่อย่างท่อพวก steam นะครับ ก็จะ drop จากพวกหุ่นยนต์นะครับ ฝั่งหุ่นยนต์ Armor อันนี้เดี๋ยวผมพาไป craft นะครับ เป็นเกราะเหล็กนะครับ หางหนูก็ drop จากฝั่งมอสนะครับ อ่า ปลาแจก็ drop จากฝั่งหุ่นยนต์เลย เอ่อ power crystal นะครับ ก็ drop จากฝั่งมอส ส่วนแปน แปน เอ่อ อาวุธรองนะครับ สามชิ้น อันนี้ได้จากบอสอาม่านะครับ หรือว่าบอสหุ่นยนต์นั่นเองนะครับ แล้วก็หน้าไม้เลเวล แปดสิบสอง หนึ่งชิ้นนะ อ่า แล้วก็ armor หรือว่าเกราะเหล็กนะครับ มาครับที่ตัว Engineer น้องกบ Engineer ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่แล้วก็เลือก เอ่อ craft นะครับ สำหรับเกราะเหล็ก Armor นะครับ ก็จะใช้ เอ่อ Soul Metal นะครับ แปด ชิ้น แล้วก็ Steel แปด ชิ้น เหล็กกับโลหะ แปด อย่างละ แปด นะครับ อ่า ฝั่ง เอ่อ ฝั่ง ฝั่งเหล็กผม craft เสร็จแล้วนะครับ ห้าสิบหก อัน ผม craft ไว้ ห้าสิบหก อัน เพราะผมจะทำ เอ่อ Armor เจ็ด ชิ้นเนาะ ก็จะเหลือฝั่งโลหะนะครับ ฝั่งโลหะก็จะใช้วัตถุดิบจากฝั่งมอสเลย อ่า ฝั่งเหล็กก็จะใช้วัตถุดิบจากฝั่งหุ่นยนต์นะครับ นี่ โลหะจากฝั่งมอส ผมขาดอีก ยี่สิบ อันนะครับ เดี๋ยวผม craft ไปเรื่อยๆเลย ยี่สิบ ที เราสามารถกด craft แบบวนลูปอย่างนี้ได้นะครับ มันก็จะ craft ไปเรื่อยๆเลย เห็นไหม เด้งไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราตัดภาพมาอีกทีตอนครบนะ นี่นะครับ อย่างละ ห้าสิบหก เจ็ดคูณแปด ได้ ห้าสิบหก นะครับ ผมต้องการ armor เจ็ด ชิ้นเนาะ นี่ใช้อย่างละ แปด นะครับ ก็มา craft เป็นเกราะเหล็ก เจ็ด ชิ้นนะครับ ก็มันใช้แบบ มันใช้พวกเนี้ยค่อนข้างเยอะเลย วัตถุดิบราคามันก็จะแล้วแต่ช่วงนะครับ ถ้าอย่างช่วงนี้ก็อาจจะถูกหน่อย เพราะว่าคนไม่ค่อย craft กันแหละ นี่ นี่นะครับ ได้เกราะเหล็กมา เจ็ด อันละ ก็สามารถมาที่ เอ็น พี ซี craft ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมไปซื้อวัตถุดิบที่ขาดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามา craft กันอีกทีหนึ่ง หางหนูใช้กับประแจอย่างละเจ็ดสิบห้านะครับ อ่าเดี๋ยวซื้อประแจก่อน เจ็ดสิบห้าชิ้น อู้ราคาดีนะครับ แต่ก่อนมันแพงกว่านี้ แล้วแต่ช่วงด้วยนะครับ ถ้าคนทำเยอะก็ ก็แพงเหมือนกันนะ หางหนูเนี่ย หางหนูราคาขึ้นนะครับ แล้วผมชอบเวลฝั่งมอสด้วย มันง่ายดีนะครับ เจ็ดสิบห้าอัน เจ็ดสิบห้าลบสิบเก้าเหลือเท่าไหร่ ตกเลขนะครับ เดี๋ยวขอใช้เครื่องคิดเลขก่อน ลบสิบเก้า เท่ากับห้าสิบหกอัน ชิบชิบ อ่า ขาดแป้น คือแป้นผมมีอันหนึ่งนะ แต่ว่าอยู่ไหนไม่รู้ แต่ราคาไม่แพงหรอกมั้ง เดี๋ยวซื้อใหม่ได้นะครับ แป้นอาวุธรอง อันละ สิบห้า เอ็ม นะ ก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะ นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร อาร์เมอร์มัน เอ่อ บอสหุ่นยนต์มันลงยากกว่านะครับ ราคามันก็เลยแบบสูงนิดนึง ซื้อมาเลยก็ได้ สามชิ้น ชึบ ผมน่าจะครบแล้วนะ วัตถุดิบ อ่า ครบแล้วนะครับ เราก็เอาวัสดุตั้งต้นของเรามา วันนี้ผมจะใช้เป็นหน้าไม้อันนี้นะครับ อธาตุ อสิบธาตุสิบ กดใช้แปลนไปได้เลยนะ กดใช้แปลนไปได้เลยนะครับ มันก็จะกลายเป็นแปลนสีเขียวแบบนี้ แปลนสีเขียวแบบนี้คือมันเทรดไม่ได้แล้วนะ ถ้ามันยังเป็นสีดำอยู่คือมันเทรดได้นะครับ นี่ เราก็ลากอาวุธตั้งต้นของเราเข้าไปเลย มันจะมีเอาออฟเดิมคงไว้กับ random random off นะครับ เพราะฉะนั้นเอาออฟเดิมนะ อย่าไป random นะครับ วัตถุดิบแพงเนาะ เผื่อได้ออฟอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าแรเขาก็จะสุ่มแรนะ ดูซิว่าวันนี้ผมจะได้แรอะไร แรซีนะครับ แรซีถือว่าโอเค เพราะว่าใส่แล้วมันไม่ติดน้ำหอม อ่า เอาไปให้เพื่อนใช้ด้วยอะไรอย่างนี้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เลย วิธีทำนะครับ เข้ากับดาบผมพอดี อ เอ่อ มี เอส แอล โจมนะครับ เป็น อธาตุกับ เอส แอล โจม ประมาณนี้นะครับ สำหรับการทำอาวุธ เลเวล แปดสิบแปด นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าใครชอบ nostale นะครับ ฝากกด Like กดแชร์ กด Subscribe ช่องของผมด้วยนะครับ ถ้ามีคอนเทนต์อะไรดีๆ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์กับเพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ช่องของผมนะได้คอนเทนต์ครีเอเตอร์กับทาง nostale Official ด้วยนะครับ ก็เลยจะมีแบบข้อมูลอะไรที่เขาให้กับคอนเทนต์ครีเอเตอร์เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามได้เลยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย